ครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมตัวนี้เป็น โตโยต้ารีโว นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มทีสองอันเลยเนื่องจากว่าหายบ่อยเหลือเกินคุณป้าบอกว่าอย่างนั้นนะครับมาหาช่างกุญแจเอชินไม่ผิดหวังนะครับเราลงโปรแกรมให้เป็นที่เรียบร้อยสองดอกพร้อมกับของเก่าเป็นสามเราจะทดสอบนะครับก่อนส่งมอบมานะครับคนขายก็เข้ามาอย่าร้อนสิเออนี่ล็อก unlock ที่ตัวแรกผ่านไปวางไว้ตัวที่สองนะครับอ่าล็อก unlock ผ่านไปอันที่สามครับล็อก unlock โอเค test start นิดนึงจ้าตัวนี้คุณป้าหกสิบแล้วนะครับยังขับเกียร์ manual นะครับต้องเหยียบคลัตช์ก่อน on on เรียบร้อยเป็นอันว่าเครื่องติดสตาร์ทติดง่ายสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น โตโยต้ารีโว นะครับก้านล่องเลื้อยกลางนะครับถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่มาคุณป้ามารับกุญแจหน่อยจ้ารับกุญแจสามดอกสวยๆงามๆแล้วห้ามหายอีกนะจ้าจะเสียตังค์เพิ่มอีกอ่าแล้วก็ทดสอบรีโมทหน่อยล็อกทุกอันไหมอ่ากดข้างนอกกดข้างนอกอ่าอ่ากดล็อกก่อนอ่ะดึงประตูดูซิผมส่งให้ทีละอันอ่าอ่าล็อกก่อนล็อกก่อนกดแรงๆเย็นอ่ะล็อกโอเคเปิดอ่าหนึ่งตัวผ่านไปอ่าตัวที่สองอ่ะดึงประตูก่อนนี่มันล็อกไหมโอเคกดอ่ะดึงดิเปิดไหมโอเคอ่ะตัวที่สามล็อก unlock โอ้โหใช้ได้ครบทุกตัวขอบคุณจ้าลอง test start ดูต้องเหยียบคลัตช์หน่อยแต่ต้นไม้ไป <laughs> ต้นไม้ตรงนู้นไอ้ต้นไม้มันจะไหลคนเรียบร้อยจ้าสามดอกเลยทีเดียวป้องกันการหายเป็นอย่าง